ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ย้อนความไปเมื่อตอนที่แล้ว เรื่องมาถึงท้ายคลิปที่สามว่า เพราะเหตุว่าบรรดาพระราชาบรรดามหากษัตริย์ต่างๆในประเทศทั้งหลายเช่นพระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นต้น ยอมทรงรู้จักโยมว่าพญาปายาสิผู้ฉลาดเฉียบแหลม ได้คิดค้นจนได้ความรู้ว่า โลกหน้าไม่มีสัตว์ผู้ผุดเกิดไม่มีผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วไม่มี ย่อมรู้กันอย่างนี้ทั่วๆไป ทีนี้ถ้าหากว่าโยมจะสละทิฏฐิอันลามกนั้นเสียแล้วประกาศว่าโลกหน้ามีสัตว์ผู้ผุดเกิดมีผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วมีดังนี้แล้ว ผลจะเกิดเป็นอย่างไรเล่าท่านกัสสปะคนทั้งหลายก็จะ ตาหน้าชื่อโยมว่าดูกรชาวทั้งเอ๋ยแต่ก่อนพวกเหล่านี้ต่างพากันเคารพนับถือท่านพญาปายาสิว่าเป็นคนฉลาดเฉลียวสามารถคิดค้นจนพบว่าโลกหน้าไม่มีซึ่งเป็นความรู้ใหม่ลบล้างคำสอนของสมณพราหมณ์ทั้งหลายแต่บัดนี้ การกลับปรากฏว่าอันความโง่เขลาของพระเจ้าปายาสินั้นก็มีมากไม่แพ้กับความโง่ของพวกเราดอก เพราะพระเจ้าปายาสิผู้มีใจกลับกอกได้แสดงความโง่ออกมาโดยสารภาพว่าความจริงที่ตนคิดค้นเกือบเป็นเกือบตายนั้นใช้ไม่ได้กลับหันมาเลื่อมใสในลัทธิที่ว่าโลกหน้ามีต่อไปตามเดิมอีกน่าอนาถหนอ เมื่อปวงชนต่างพากันล่ำลือไปในทำนองนี้ดูก่อนท่านกัสสปะโยมนี้นะจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนจักมองหน้าใครอย่างเต็มตาฉะนั้นไซขอท่านกัสสปะจงเห็นใจโยมด้วยเถิดถึงแม้ว่าจะโยมจะเห็นด้วยกับถ้อยคำของท่านแต่การที่สละทิฏฐิเดิมๆนั้นโยมทำไม่ได้จริงๆความต่อไปเป็นข้อความในตอนที่สี่หรือ อี พี ที่สี่ถัดมาจากตอนที่สามหรือ อี พี ที่สามเป็นเนื้อเรื่องกลลวงพญายักษ์ข้อความมีอยู่ว่า องค์พระอรหันต์กุมารกัสสปะเถระได้จับวาทะของท่านพญาปยาสิเช่นนั้นก็พลันทราบความขัดข้องในใจได้ดี และด้วยความกรุณาหวังประโยชน์สุข ภายภาคหน้าแก่ พระเจ้าปยาสินะจึงถวายพระพรขึ้นว่า ในกรณีนี้อาตมาภาพเห็นใจมหาบพิตรอยู่เป็นอันมาก แต่ว่าอยากจะเล่าเรื่องที่ไม่เคยที่เคยปรากฏมาแต่ปางก่อนให้มหาบพิตรได้ทรงรับฟังพอได้ประดับพติปัญญา ท่านเล่ากันมาว่า มีพ่อค้าเกวียนใหญ่มีเกวียนมากมายถึงหนึ่งพันเล่ม ได้พากันเดินทางออกจากเมืองอันเป็นที่ตั้งอยู่ในทิศตะวันออก จะเดินทางไปยังทิศตะวันตก ซึ่งเป็นทางไกลแสนไกล พ่อค้าเกวียนหมู่นั้น เมื่อไปพักอยู่ณที่ใดก็ปรากฏว่า หญ้าฟืนน้ำใบไม้สด หมดเปลืองไปโดยเร็วมักไม่ค่อยจะพอแก่ความต้องการ เพราะเป็นหมู่เกวียนหมู่ใหญ่ประกอบไปด้วยคนและสัตว์มากมาย ก็ในหมู่เกวียนนั้นมีนายกองเกวียนสองคน คนหนึ่งคุมเกวียนห้าร้อย และอีกคนหนึ่งก็คุมเกวียนห้าร้อยเท่ากัน เมื่อได้ประสบการณ์เช่นนี้นายกองเกวียนทั้งสองนั้น จึงปรึกษากันว่า หมู่เกวียนใหญ่ของเรานี้มีเกวียนตั้งหนึ่งพันเล่ม ถ้าหากว่าจะไปพร้อมกันทั้งหมดแล้ว ย่อมขาดแคลนหญ้า น้ำ เพราะฉะนั้นเราจะแยกหมู่เกวียนออกเป็นสองหมู่ หมู่ละห้าร้อยเล่ม ให้มหนึ่งล่วงหน้าเดินทางไปก่อนสักสองสามวัน แล้วหมู่หลังจึงจะตามไป อย่างนี้ย่อมจะแก้ไขเหตุขัดข้องในครั้งนี้ได้ เมื่อปรึกษากันเป็นที่ตกลงดังนี้แล้ว นายกองเกวียนคนหนึ่ง ก็คุมเกวียนบริวารห้าร้อยเล่ม เดินทางล่วงหน้าไปก่อน พอเดินทางไปได้สองสามวัน หมู่เกวียนนั้นก็ได้เห็นบุรุษคนหนึ่ง ซึ่งมีผิวดำในตาแดง ผูกสอดแด้งธนูทัดดอกกมุด นุ่งผ้าเปียกผมเปียก แล่นรถอันงดงามมีล้อเปื้อนนะด้วยเปลือกตม สวนทางมาจึงได้ลองถามขึ้นว่า ดูก่อนท่านท่านมาจากไหน ข้าพเจ้ามาจากชนบทโน้นชายประหลาดตอบ พลางชี้มือไปทางข้างหลัง ในหนทางกันดารข้างหน้าที่ท่านผ่านมา มีฝนตกมากหรือนายกองเกวียนถามขึ้นอีก โอ้โหท่านฝนตกหนักเหลือเกินนะในหนทางนะมีน้ำท่ามากมาย จนข้าพเจ้าแทบจะข้ามไม่ได้ อ้าวอะไรเล่านั่นชายแปลกประหลาดพร้อมพูดกับชี้มือไปยังกระบอกน้ำ น้ำหรือนะท่านจะเอาไปทำไมกันเล่าท่าน เททิ้งเสียเถอะนะแม้หญ้า ฟืนนะก็อุดมสมบูรณ์ ท่านจงบอกพวกว่า อย่าขนเอาไปเลยนักเกวียนเปล่าๆเพราะเจ้าสิ่งของเหล่านี้ข้างหน้า มีอย่างพรั่งพร้อมบริบูรณ์ เขากล่าวดังนี้แล้วก็ขับรถหลีกไปอย่างเร่งรีบ ลำดับนั้นนายกองเกวียนผู้หัวขาว จึงเรียกพวกเกวียนมาแล้วบอกว่า พวกเราทั้งหลายเอ๋ยมีคนสวนทางมาแล้วบอกว่า ในหนทางกันดารข้างหน้าฝนตกมาก หนทางมีน้ำบริบูรณ์หญ้าและฟืนก็มีมาก พวกเราจงทิ้งหญ้าน้ำและฟืนของเก่าเสียเถิด เกวียนเบาจากของหนัก จักไปได้อย่างโดยรวดเร็วโคที่ถึงเกวียนก็จักไม่ลำบาก พวกเกวียนรับคำนำ รับคำของนายกองเกวียนแล้ว ก็ พากันทิ้งน้ำหญ้าฟืนของเก่าเสียจนหมดสิ้น เกวียนก็เบาขับไปโดยสะดวกพากัน รีบขับเกวียนมาอย่างรวดเร็ว จนถึงที่พักเกวียนตำบลแรก ก็ยังไม่พบน้ำท่าหรือหญ้าอันบริบูรณ์ที่จะเป็นอาหารของโคที่ชายแปลกประหลาดนั้นบอก จึงอดใจขับเกวียนไปจนถึงที่พักเกวียนตำบลที่สอง ก็ยังไม่เห็นสิ่งที่ตนปรารถนา อีกตามเคย ให้ลำบากใจและกระวนกระวายเป็นกำลัง จึงกัดฟันอดทนขับเกวียนเดินทางไปจนถึงที่พักเกวียนตำบลที่สาม และที่พักเกวียนตำบลที่สี่ตำบลที่ห้า ตำบลที่หกและตำบลที่เจ็ด ก็หมดกำลังทั้งคนและโค ในที่สุดในที่สุดหมู่เกวียนที่น่าสงสารนั้น ก็ถึงความวอดวายตายด้วยกันทุกคน ไม่เหลือแม้แต่มนุษย์หรือปศุสัตว์สักสิ่งเดียว โดยหารู้ไม่เลยว่า ชายใจอดีผู้บอกให้ทั้ง น้ำทั้งหญ้านั้นที่แท้มันคือยักษ์ผู้อยากกินเนื้อมนุษย์และสัตว์ จึงแกล้งปลอมแปลงมาลวงด้วยเล่ห์ หลอกให้หลงเชื่อจนพากันถึงแก่ความตายแล้ว มันก็กลับมากินเนื้ออย่างอิ่มเอมจนเหลือแต่กระดูก ฝ่ายนาย กองเกวียนพวกหลังนะ พอคาดคะเนว่ากองเกวียนพวกแรก จากไปนานแล้ว หลังจากนั้นจึงสั่งให้บริวารพวกของตน บรรทุกหญ้าฟืนนะและน้ำ ไปเป็นอันมาก เสร็จแล้ว ก็สั่งให้ออกเดินทาง ครั้นเดินทางมาได้สักสองสามวัน ก็เจอเข้าบุรุษแปลกประหลาดคนเก่านั่นแหละ และแต่งตัวแบบเดิมคือทัดดอกกุมุท นุ่งผ้าเปียกผมเปียก ขับรถอันงดงามมีร้อย มีล้อเปื้อนโคลนตมเลอะเทอะสวนทางมา เมื่อถูกถามก็ให้คำแนะนำเหมือนเดิม คือแนะนำให้ทิ้งหญ้าน้ำ และฟืนเสีย เพราะข้างหน้ามีเยอะแยะ จะเอาไปให้หนักเกวียนทำไม นายกองเกวียน ขบวนหลังนั้นเป็นผู้ไม่มีความประมาท จึงเรียกพวกเกวียนให้มาประชุม พร้อมกันแล้วประกาศว่า พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายชายคนนี้มาพูดว่า ในหนทางกันไดข้างหน้ามีฝนตกมาก หนทางมีน้ำบริบูรณ์พร้อมทั้งหญ้า และฟืนและบอกให้พวกเราทิ้งน้ำเสีย เกวียนจะได้เบาไปได้โดยเร็วโคก็จะไม่ลำบากดังนี้ แต่ข้าพเจ้ามาคิดว่าชายที่ไม่ใช่มิตร มิใช่ญาติสายโลหิตของพวกเรา พวกเราจะเชื่อชายผู้นี้เป็นอย่างง่ายๆได้อย่างไร ตามธรรมดานะตามธรรมดาเมื่อฝนตก จะต้อง มีเมฆฝนตั้งขึ้นก่อนตั้งเขาขึ้นก่อน ตลอดทางข้างหน้านะเรามองไปแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ปรากฏให้เห็นเลยว่าจะมีฝนได้อย่างไร ไม่น่าเชื่อเลยว่า จะบุกโพลมาได้ เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงขอออกคำสั่งแก่ท่านทั้งหลายว่า จงอย่าทิ้งหญ้าฟืนนะและน้ำอันเป็นของจำเป็นเสียเลย จงขับเกวียนไปพร้อมกับสิ่งของ ตามที่นำมาแล้วเถิด พวกกองเกวียนทั้งหลายก็เชื่อฟังคำสั่งของนายกองเกวียนด้วยดี แล้วพากันขับเกวียนเดินทางต่อไป และแล้วก็จับโกกของมนุษย์เจ้าใดได้ เพราะว่าพวกเขาขับเกวียนมาจนถึงที่พัก เกวียนตำบลแรกแล้ว ก็ยังไม่เห็นน้ำแม้แต่สักหยดเดียวหรือหญ้าแม้แต่สักต้น ถึงแม้จะขับเกวียนมาถึงที่พักเกวียนตำบลที่สองตำบลที่สามตำบลที่สี่ตำบลที่ห้า ตำบลที่หกก็ยังพบแต่ความกันดารอยู่เช่นเคย จนกระทั่ง จนกระทั่ง เดินทางมาถึงที่พักเกวียนตำบลที่เจ็ด ก็ได้รับความตกใจเป็นอันมาก เพราะได้เห็นกองกระดูกของมนุษย์และปศุสัตว์มากมายพร้อมกับเกวียนห้าร้อยเล่มซึ่งลงนามาก่อน ก็ทราบได้ทันทีว่ากองเกวียนพวกแรกนั้นได้ถึงความวอดวายเพราะถูกอมนุษย์ซึ่งแปลงเป็นชายมาหลอกมาให้ตายนะหลอกมาให้ตาย และกินเนื้อเป็นอาหารไปเสียแล้ว คราวที่นั้นนายกองเกวียนผู้ไม่ประมาทจึงประกาศว่าที่พวกเราเห็นอยู่นี้คือหมู่เกวียนพวกแรก ซึ่งได้ถึงแก่ความวอดวายแล้ว ทั้งนี้เพราะนายกองเกวียนเป็นคนโง่เขลาเบาเบาปัญญา มีความประมาทและพวกเราก็ไม่อาจช่วยเหลือได้ทันทีแล้ว บัดนี้ข้าพเจ้าเห็นว่า สิ่งของมีค่าในเกวียนห้าร้อย ของเกวียนพวกแรกเหล่านั้น อย่าชิบหายไปด้วยเลยเพราะฉะนั้น ในหมู่เกวียนของพวกเราจึงใด สิ่งของใดนะมีค่าน้อยก็จงทิ้งเสีย ในหมู่เกวียนหมู่นี้สิ่งใดของ มีค่ามาก ก็จงพิจารณาขนเอาไปตามชอบใจเถิด พวกเกวียนทั้งหลาย ครั้นรับคำสั่งของนายกองเกวียนแล้ว จึงทิ้งสิ่ง สิ่งของ ที่มีค่าน้อยๆในเกวียนของตน แล้วเอาขนเอาแต่สิ่งของที่มีค่ามากในเกวียนหมู่แรก ซึ่งเจ้าของได้ตายไปแล้วตามใจชอบ ครั้นแล้วนายกองเกวียนก็ได้ออก คำสั่งให้เดินทางต่อไป ในไม่ช้าก็ข้ามหนทางกันดารรู้ถึงถิ่นตนที่ตนปรารถนาได้โดยสวัสดี นี่แหละมหาบพิตร เรื่องเคยมีมาแล้วดังนี้ ขอมหาบพิตรจงทรงวินิจฉัยให้ดี อันองค์มหาบพิตรนี้ อาตมาภาพ บอกตรงๆว่ายังทรงเขาไม่ใช่เป็นผู้ฉลาดเฉียบแหลม ทรงแสวงหาความรู้เรื่องโลกหน้าโดยไม่ถูกทาง แล้วก็ยึดถือเอาทิฏฐิเอานะซึ่งเป็นทิฏฐิละอันลามก ย่อมจะต้องถึงความวอดวายเหมือนบุรุษ นายกองเกวียนผู้มีความประมาท และญาติมิตรของพระองค์ตลอดจนประชาชนมากมาย คนเหล่าใดจักสำคัญทิฏฐิอันลามกของมหาบพิตรนั้นว่า เป็นสิ่งควรเชื่อฟังหรือควรเชื่อถือเป็นความจริงแท้แล้ว ท่านเหล่านั้นย่อมจักเป็นผู้ถูกมหาบพิตรพาเข้าไปถึง ความวอดวาย เหมือนพวกเกวียนบริวารถูกนายกองเกวียนผู้ประมาทพาไปสู่ความวอดวายต้องตายไปโดยมีกายเป็นเหยื่ออันโอชะแห่งอมนุษย์ฉะนั้น โดยเหตุนี้ขอมหาบพิตรจงสละทิ้งทิฏฐิอันลามกนั้นเสียเถิด ขอมหาบพิตรจงปล่อยวางทิฏฐิอันลามกนั้นเสียเถิด ทิฏฐิลามก อันนั้น อย่าได้มีแก่มหาบพิตรเพื่อมิใช่ประโยชน์เพื่อความทุกข์ตลอดกาลและนานเลยขอถวายพระพร เรื่องต่อไปนะเรื่องเปรียบต่อไปก็เป็นเรื่อง ของบุรุษทูลห่อคูถบนศีรษะคูถก็คืออุจจาระนั่นเอง ข้อความอยู่ว่าแม้จะได้ยกอุปมาอย่างยืดยาวดังเล่ามานี้ก็ดี แต่องค์ราชาธิบดีผู้เป็นใหญ่ในเสตพยนคร ก็ยังทรงมีพระอาการอึดอัด มิใคร่จะยินยอมมิใคร่จะปล่อยวางทิฏฐิอันลามกนั้นง่ายๆ เพราะยังทรงตะกิดตะขวงในพระทัยอยู่ องค์สกแห่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้า จึงยกอุปมาเรื่องหนึ่งมาเล่าถวายดังต่อไปนี้ ขอถวายพระพรมหาบพิตรพระราชสมภาร ดังได้สดับมามีบุรุษเลี้ยงสุกรคนหนึ่ง ได้ออกจากบ้านของตนไปยังตำบลอื่น เห็นคูถแห้งเป็นอันมากณที่ใกล้ๆบ้านตำบลนั้น บุรุษคนขยันในการเลี้ยงปศุสัตว์ ก็เกิดคำคิดขึ้นมาว่า อุจจาระของมนุษย์นี้ ย่อมเป็นอาหารของสุกรที่เราเลี้ยงไว้เป็นอย่างดียากันนั้นเลย หนักเราจะขนเอาอุจจาระนี้ไปให้สุกรของเราดีกว่า เมื่อมองเห็นประโยชน์อย่างนี้แล้ว เขาก็ปูผ้าห่มลงแล้ว โกยเอาคูถแห้งไปเป็นอันมาก แล้วผูกให้เป็นห่อทูลศีรษะเดินไป ในระหว่างทางที่เขาเดินกลับบ้านนั้น เกิดฝนตกหนัก ก้อนคูถซึ่งอยู่ในผ้าห่มที่เขาทูลศีรษะไปนั้น เมื่อมันถูกน้ำฝนก็มีอัน เป็นมีสภาพเหลวไหลนะเป็นของเหลวลงมาที่ร่างกายของเขาเนื้อตัวเขาก็เปื้อนด้วยคูถตลอด จนถึงปลายเท้า แต่เขาก็หาได้ปลงห่อคูถลงเสียไม่ กลับเดินหน้าตาเฉยทนเหม็นไปอย่างนั้นนั่นเอง ขณะเดินทางกลับมาบ้านของตน ก็มี ชาวบ้านเห็นเขาเป็นและ พากันร้องว่าเฮ้ยพวกเรามาดูคนบ้ากันเสียเถิดชาวบ้านผู้หนึ่งร้องตะโกนบอกเพื่อนกันเมื่อเห็นกิริยาอันประหลาดของเขาเข้านั้นแล้ว ตาคนนั้นถ้าจะเป็นคนบ้า ดูดู ทูลห่อคูถไว้บนหัวจนเนื้อตัวเปื้อนตลอดจนถึงปลายเท้า แต่ก็ยังไม่รู้สึกตัวจะทูลห่อคูถไว้เหนือหัวทำไมกัน แปลกมนุษย์แท้ๆเขาพึมพำในตอนท้ายอย่างสังเวชใจ พระนายพวกท่านนั่นแหละเป็นบ้า พวกท่านนั่นแหละเสียจริต เพราะความจริงสิ่งเหล่านี้เป็นอาหารสุกรของเรา พวกท่านไม่ ไม่รู้จักภาษาอะไร เขากล่าวตอบพวกชาวบ้าน แล้วก็รีบเดินทางต่อไปจนถึงบ้านของตนแล้ว ก็ปลงหอกคูถลงจากศีรษะอนิจจาก้อนคูถแท่งที่เขาอุตส่าห์แบก มาเป็นระยะทางไกลนั้นมันได้ละลายไปเพราะน้ำฝนเกือบหมดแล้ว จะเหลือแม้แต่เพียงเป็นอาหารสุกรสักมื้อหนึ่งก็มิได้ ชายผู้โง่เขลานั้น ก็ได้ในแต่นั่งทอดถอนใจใหญ่ โดยความเสียใจที่ต้องเสียเวลาแบกห่อคูถมาแต่ไกล ต้องทนเหม็นเป็นหนักหนา ทั้งกายาเนื้อตัวก็เปื้อนไปหมด ทั้งได้รับความอัปยศถูกหาว่าบาป ทั้งการนั้นก็ไม่รับประโยชน์อะไรนี่แหละมหาบพิตร การที่มหาบพิตรจะยังยึดถือทิฏฐิ เอาไว้นั้น ก็น่าจะปรากฏเป็นเหมือนบุรุษผู้ทูลห่อคูถ ไว้บนศีรษะนะดังเรื่องที่อาตมาภาพเล่าถวายให้ทรงสดับเมื่อตะกี้นี้ เพราะฉะนั้นขอมหาบพิตร จงปล่อยวางทิฏฐิอันลามกที่ว่า โลกหน้าไม่มีสัตว์ผู้เกิดไม่มี กรรมดีกรรมชั่วไม่มีผล นั้นเสียเถิดทิฏฐิอันลามกนั้น อย่าได้มีแก่มหาบพิตรเพื่อมิใช่ประโยชน์เพื่อความทุกข์ตลอดกาลนาน เลยขอถวายพระพร เรื่องอุปมาต่อไปก็เป็นเรื่องมรณะเพราะยาพิษนะมรณะเพราะยาพิษเรื่องมีอยู่ว่า ถึงแม้จะได้ยกอุปมาอย่างแจ่มแจ้งมาเล่าถวายให้ทรงสดับดังนี้ก็ดี แต่องค์ราชาธิบดีซึ่งมีอำนาจยิ่งใหญ่ในเสตัพยนคร ผู้ถูกเปรียบว่าเป็นเหมือนบุรุษผู้ทูลหอคูถไว้บนศีรษะ ก็ยังทรงมีพระอาการมิใคร่จะยอมสละวางทิฏฐิลามกของตนลงได้ง่ายๆเลย ดังนั้นองค์พระอรหันต์ กุมารกัสสปะจึงถวายพระพรต่อไปว่า ขอถวายพระพรดังได้สดับมา มีนักเลงสกาสองคนเล่นสกาพนันกันคนหนึ่งมีสันดานเป็นคนโกง ได้แอบคืนเบี้ย คืนกินเบี้ยแพ้ ที่แล้วแล้วมาเสีย แล้วก็รับความชนะทุกครั้งไปเพื่อนเล่นด้วยกัน เห็นการโกงดังนั้นจึงพูดว่า ดูก่อนสหายท่านชนะข้างเดียวขอท่านจงให้ลูกสกาแก่ข้าพเจ้าบ้าง ข้าพเจ้าจักเซ่นบูชา นักเลงสกาผู้โกงก็ไม่ว่าอะไรมอบลูกสกาให้แก่เขา ลำดับนั้นเขาจึงแอบเอายาพิษ ทาที่ลูกสกานั้นแล้ว ก็พูดชักชวนขึ้นใหม่ว่า มาเถิดสหายเรามาเล่นสกากันใหม่เถิด ข้าพเจ้าเซ่นเสร็จแล้ว นักเลงสกาผู้โกงนะก็กระยิมใจ ไม่ทราบว่าจะมีภัยเกิดขึ้นแก่ตน จึงรับคำท้าการเล่นสกาพนันต่อไป และเมื่อกำลังเล่นอยู่นั้น ก็แอบกินกินเบี้ยแพ้ ที่แล้วมาเสียตามสันดานเดิม นักเลงสกาคู่เล่น ครั้นเห็นเขากลืนกินเบี้ยที่ตนทายาพิษไว้สมใจแล้วจึงพูดขึ้นว่า รุดกลืนลูกสกาซึ่งอาบด้วยยาพิษ มีฤทธิ์กล้ายังหารู้สึกไม่ นักเลงสกาชั่วช้าผู้น่าสงสาร กลืนยาพิษไปในลูกสกา ความร้อน ในภายใน จักมีแก่ท่านอย่างแน่นอนดังนี้ ขอถวายพระพรการที่มหาบพิตรจะยังถือทิฏฐิอันลามก ที่ว่าโลกหน้าไม่มี สัตว์ผู้ผุดเกิดไม่มีผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วไม่มีนั้น ก็น่าที่จะเปรียบเหมือนนักเลงสกาสันดานโกง ซึ่งกลืนกินยาพิษเข้าไปโดยไม่รู้สึกตัวเพราะฉะนั้นขอมหาบพิตร จงทรงสละคืนทิฏฐิอันลามกนั้นเสียเถิด ขอมหาบพิตรจงทรงปล่อยวางทิฏฐิอันลามกนั้นเสียเถิด ทิฏฐิอันลามกนั้นอย่าได้แก่มีแก่มหาบพิตรเลย เพื่อไม่ใช่ประโยชน์เพื่อความทุกข์ ตลอดกาลนานเลยขอถวายพระพร องค์พระอรหันต์กุมารกัสสปะผู้มีปรีชา ก็อุตส่าห์หยิบยกออกมาอธิบายอย่างแจ่มแจ้งถึงสามหนสามเรื่อง เช่นนี้ก็ตามแต่ถึงกระนั้น ท่านพระเจ้าปยาติราช ก็ยังทรงมีพระอากัปกิริยาแสดงว่า ยังไม่สามารถที่จะสละทิฏฐิอันลามก ซึ่งเปรียบเสมือนยาพิษ อันพระองค์ทรงกลืนเข้าไปนานแล้วนั้นจะได้ ฉะนั้นท่านพระกุมารกัสสปะเถระเจ้าจึงถวายพระพรต่อไปว่า คลิปที่สี่ก็จบลงต่อไปก็จะถึงตอนคลิปที่ห้าก็คอยฟัง ในโอกาสต่อไป